กระเป๋าแบรนด์ SHAKIRA ค่ะ ก็เลยจะเป็นกระเป๋าที่เสริมความเป็น queen เสริมพลังมงคล ฟาดชนะทุกงานค่ะ พื้นเพเลยเนี่ยตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เติบโตมาเนี่ยจากในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะ เรียกว่าลำบากก็ได้ ตัวเองจะเป็นคนที่ balance ชีวิตค่อนข้างดีเสมอ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ อยากให้แม่เลิกทำงานให้เร็วที่สุด อยากให้ท่านสบายเร็วๆ ก็เลยไม่ยอมให้ตัวเองหลุดนอกกรอบไปทำตัวเหลวไหล เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตกับการที่มีหลักการ จะหยิบยกหลักการใดๆ ขึ้นมาเป็นเกณฑ์ในการใช้ชีวิตเสมอ สมัยเป็นเด็กเกเร ก็จะมีหลักการว่าโอเค เราเกเรได้เท่านี้ แต่เราจะต้องไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนเด็ดขาด เพราะเราจะต้องจบแล้วเราก็ต้องไปหาเงินมาให้แม่มาให้ครอบครัว ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์มาก คุยกับคุณแม่ ว่าถ้าโตขึ้น อยากจะเป็นอะไรดีขอเป็นสัตวแพทย์ได้ไหม เพราะว่าชอบสัตว์ก็เลย มุ่งมั่นที่จะเรียนสัตวแพทย์ ทั้งคุณแม่ก็กัดฟันส่ง แล้วก็กู้กยศ เรียนจบใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไปทำงานได้เงินเดือน 15,000เนี่ย เราอยากที่จะมีรายได้มากขึ้น เราก็เลยคิดว่าถ้าเราไปกู้เงินเขามาแล้วมาทำคลินิกเองอ่ะ มันน่าจะรอด ธุรกิจมันดีค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากการที่เราก็คือเรียกว่าจริงใจแล้วก็ใส่เต็มใส่สุดกับลูกค้าด้วย กับการบริการด้วย ตอนนั้นจากคลินิกแล้วพัฒนาเป็นโรงพยาบาลสัตว์แล้วนะ ได้ภายใน 5 ปี การข้ามสายต้องบอกว่ามันเกิดจากดวง มันเกิดจากโชค มันเกิดจากสถานที่ คือสถานที่ของโรงพยาบาลเนี่ยพอดีโชคดีมากๆที่ตำแหน่งของโรงพยาบาลเราอ่ะมันตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอุตสาหกรรม oil and gas แท่นขุดเจาะน้ำมันเขาก่อสร้างกันอยู่ด้านหลังโรงพยาบาล พนักงานเยอะแยะฝรั่งเต็มเลย เอ๊ะเขาทำอะไรกันเขาดูแบบอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วตอนนั้นนะ perception ของคนทำธุรกิจน้ำมันเนี่ยมันร่ำรวย วันหนึ่งมันก็โชคช่วยว่าไปเจอคนที่เขากำลังหา คนที่นำเข้า product ตัวหนึ่งจากอังกฤษค่ะ มาขายกลุ่มลูกค้าที่อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลเรา ก็เลยขอเป็นอาสาเป็น distributor อาสาเป็นตัวแทนขายนะคะเป็นตัวแทนนำเข้าจากคนที่เรียนสัตวแพทย์มาศึกษาตั้งแต่วิธีการเขียนอีเมลเอาง่ายๆ กว่าจะมีวันนี้ศึกษาตั้งแต่เขาเขียนอีเมลกันยังไง Character หนึ่งของเราที่มีมาเสมอก็คือ character ของคนที่ชอบแฟชั่น มองหันไปเห็นวันนั้นเลย หันไปเห็นปุ๊บ มีกระเป๋าใบหนึ่งที่เราชอบถือ เมื่อเราออกไปปิดงาน เราก็เลยมีความจุดประกายว่าถ้าเราจะทำธุรกิจสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็ขอที่จะทำกระเป๋าหนังจระเข้ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อแบรนด์ว่าแบรนด์ชากิล่า หนังจระเข้แบรนด์ชากิล่าของเราเนี่ยเหมือนที่บอกว่า story ของเขานะคะเขามาจากความที่เขาเป็นกระเป๋าที่สะท้อนแล้วก็ส่งมอบพลังงานบางอย่างให้กับผู้ถือเราดีไซน์นะคะและเราก็ใส่รายละเอียดนะคะทุกรายละเอียดที่ทำให้กระเป๋าใบนี้เป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งของผู้หญิง ตั้งแต่การดีไซน์ทรงกระเป๋านะคะก็จะต้องเป็นทรงกระเป๋าที่สะท้อนของผู้ถือให้ดูมีความน่าเชื่อถือ มีความเป็น queen <laughs> มีความเป็น queen นะคะแล้วก็มีฮวงจุ้ยของกระเป๋า ลักษณะของกระเป๋าที่เป็นลักษณะของการเก็บเงินไม่ได้เลยอันนี้เรียกว่าคือถ้าฮวงจุ้ยกระเป๋ามันถูกต้องเนี่ยไปเนี่ยก็คือไปเก็บเงินถูกต้องไหมคะ material นะคะหรือว่าวัสดุของกระเป๋าเองเนี่ยทำไมเราเลือกกระเป๋าหนังจระเข้เหมือนที่บอกว่า story ของเรานะคะที่เราต้องการที่จะบอกมันบอกอยู่แล้วว่าถ้าเราใช้หนังที่มีลายของความเป็นจระเข้เนี่ยมันมากับความดุดัน มันมากับความน่าเกรงขามสัญลักษณ์ของเรานะคะถ้าสังเกตดีๆ มันเป็นสัญลักษณ์ของหยินหยางที่อยู่ในจักรวาล8ทิศ เราสร้างขึ้นมาเพื่อเขาเรียกว่าหลอมรวมเป็นหนึ่งกระเป๋าแบรนด์ชากิล่าค่ะ ก็เลยจะเป็นกระเป๋าที่เสริมความเป็น queen เสริมพลังมงคล ฟาดชนะทุกงานค่ะ เราก็ยังเอาหนังจระเข้เนี่ยมาตัดนะคะเป็นชุดด้วยเหมือนอย่างวันนี้ที่หมอกี้ใส่นี่ก็จะเป็นชุดค่ะที่ดีไซน์นะคะจากดีไซเนอร์คนไทย เอาหนังจระเข้นะคะมาผสมผสานกับความเป็นลูกไม้ ก็เชื่อว่าอัตลักษณ์นะคะแล้วก็คอนเซปต์ของการสร้างแบรนด์ชากิล่าเนี่ยทั้ง brand story เองในเรื่องของการเอาหนังจระเข้มาใช้กับการเสริม character ที่อยู่ในเครื่องประดับคือกระเป๋านะคะกลับมาตัดเย็บนะคะเป็นชุดที่ทำให้เหล่า queen ของเราเนี่ยได้ใส่แล้วก็ได้สะท้อนภาพนะคะของความเป็นผู้หญิงมั่นใจ ก็หวังว่าจะทำให้คนไทยชื่นชอบ เราไม่จำกัดค่ะ เราต้องการที่จะพัฒนาองค์กรเรา ไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มยอดขายไปเรื่อยๆ เพิ่มบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ ถามว่าพอใจหรือยัง ใช้คำว่ายังไม่พอใจ เพราะว่าถ้าเราพอใจแล้ว เราก็เหมือนไปปิดกั้นเพดาน ความสามารถแล้วก็ศักยภาพของเรา เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า เราเชื่อว่ามันยังโตได้อีก ยังไปได้อีก สรุปว่าพี่ภูมิใจนะคะแต่พี่ต้องไปต่อค่ะ